ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิว texture pack นะ แล้วผมจะขออนุญาตให้ท่านผู้ชมบอกวิธีทิ้ง ลิงก์นะฮะโอเคครับ ผมจะใช้ skin ของผมเอง นี่ texture pack ผมก็สร้างเอง skin ผมก็สร้างเอง หลอกล่ะอ่ะลองให้ดูเลย นะครับ นี่มา เอาอย่างนี้เออ เดี๋ยวจัดก่อน ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้เตรียมตัวมาเพราะผมเพิ่งจะ มาอัดคลิปเมื่อกี้นี้ก็ไม่อยากให้เสียไม่รู้ฮะไม่อยากให้ channel มันล้างครับ กดไลค์ด้วยนะฮะ กดไลค์ให้ ให้ ไม่กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละดู นี่ฮะอืม คิดที่เข้าหัวชุบปุ๊บ นะมา ดูเลย ชิว หลอกล่าคนสร้าง ขอโทษนะครับที่มีเสียงรถ พอดีว่ารถมันมาเยอะ ชิวชิว จะสอนวิธี ทำ critical นะฮะ พอกระโดดปุ๊บพอถึงลงแล้วก็กดกดนะ ยุบปึ๊บอย่างเงี้ยได้ อ่ะแล้วมาดูนี่ จิ้ววันนี้ไม่ได้ฮะมันตัวเล็กเกิน นี่ปิ๊กได้ฮะ ปิ๊กเฮ้ยเผื่อตี ปิ๊บเฮ้ยปิ๊บโอเคได้ฮะติดติดเข้า นี่ กันเลยครับ ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ แล้วก็ แก่นี้เราก็จะเทพนะฮะ ใส่ชุดดีกว่า นี่ชุด นะฮะ ใส่สีฟ้า โอเค ฮะ ครบแล้ว นะ อืมก็ต้อง ประมาณว่า ผมจะขอจบคลิปนะฮะ โอเคฮะปิ๊บปิ๊บสวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมใต้อันนี้นะฮะ บอกผมว่าทิ้งลิงก์ยังไงนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ให้ท่านผู้ชม สวัสดีครับ